ครับฟันธงคอนเฟิร์มจากไทยนะครับกลับมาต่อภาค2ครับ วันนี้ก็มีการจู่โจม9จุดนะครับในการตรวจค้นอาวุธ สงครามนะ โยงใยเครือข่ายขบวนการแดงล้มเจ้า โกตี๋ วุฒิพงษ์ธรรมกุล หรือที่เรียกในนามแฝงว่าสหายหมาน้อยแห่งสหพันธ์สหรัฐ เขาได้มีการวางกำลังไว้ตามจุดต่างๆในกรุงเทพและต่างจังหวัดวันนี้ทางการเนี่ยก็ได้ผงะเลยว่าเจอทั้งอาวุธ M16 คาร์บิน M79 ระเบิดฟาง มากมายหลากหลายอาวุธเลยนะครับ เจอที่บ้านโกตี๋แล้วที่ปทุมธานีแล้วก็ไปเจอที่ คลังอาวุธที่ปทุมธานีที่บางพลีอีกซึ่งอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ยังไม่พอยังไปอีกทั้งหมดนะครับ9จุด 9จุดก็มีดังนี้นะครับอันนั้น9จุดนะครับ คือในวันนี้นะก็ใน พลตำรวจเอกศิวราเนี่ยนะรังสีพามนกุลเนี่ยก็ได้มีการส่งกำลังไปตรวจค้น กลุ่ม จุดเป้าหมายที่ โกตี๋เนี่ยมีแผนจะเรียกว่าจะ ตามที่คุยว่าอวดอ้างไว้ในรายการของเขานะ ที่บอกว่าจะมีการ ทำกำลังลุกฮือขนาดใหญ่ในเร็ววันนี้9จุดเนี่ยเขาไปพบอาวุธเนี่ยมีการซุกซ่อนอาวุธ มากมายเลย จุดที่1ก็คือไปจับกลุ่มนายธีรชัยซึ่งเป็นนายธีรชัยอุตรวิเชียรนะหรือนามแฝงก็คือนายละพินเนี่ยนะ ก็เป็นเครือข่ายทักษิณนะที่บ้านเลขที่ 1/16 นะครับ แถวอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ก็เป็นแนวร่วมของนายโกตี๋นี่แหละ ก็มีอาวุธสงคราม มากมายนะแล้วก็เลยตำรวจก็เลยแจ้งข้อหา มีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองแล้วก็อ้างยี่ซ่องโจรนะแล้วก็ เตรียมการก่อเหตุสร้างสถานการณ์นะ จากการตรวจพบเนี่ยตรวจค้นเนี่ยก็พบนะ สิ่งผิดกฎหมาย29รายการด้วยกันก็มีปืน M16 นะ มีเครื่องยิงลูกระเบิด M79 มีปืนคาร์บิน มีปืนลูกซองนะฮะแล้วก็มีกระสุน ปืนลูกซอง160นัดมีกระสุนปืนขนาด 5.56 มิลจำนวน 4,566 นัดโอ้โหนี่มันเตรียมทำสงครามกลางเมืองเลยนะแล้วก็เป็นกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรซ้อมรบ8นัด ก็โหเนี่ยมันเอาเรียกว่ากระสุนปืนขนาด22จำนวน220นัดกระสุนปืน 7.62 235 นัดโอ้โหคือเนี่ยกระสุนปืน.38จำนวน78นัด แล้วก็มี ซุปเปอร์33นัดนะกระสุนปืนขนาด9 มม 38นัดปลอก ลดเสียง M16 จำนวน3อัน กองกระสุน พร้อมกล้องสไนเปอร์1อัน ขาทรายปืนอีก1อันลูกระเบิด M79 8 ลูก เท่านั้นยังไม่พอนะยังพบลูกระเบิดฟ้าง SFJ 75อีก1ลูกลูกระเบิดฟ้าง RGD 5จำนวน10ลูก นะแล้วก็ เรือนชนวน16อัน นะซองพกปืน11 มม 1ซองมีดดาบปลายปืน12เล่ม เครื่องช็อตไฟฟ้า1อันวิทยุสื่อสารวอดาม7เครื่อง นะครับ แล้วก็เป็น วิทยุสื่อสารวอแดงอีก1เครื่องพั่วสนามอีก1อันป้ายทะเบียน จำนวน2ป้ายหมายเลขทะเบียนกส8064กรุงเทพมหานคร และก็กท5011ลพบุรีเสื้อเกราะกันกระสุน1ตัวและยาบ้าจำนวน1ไปเป้าหมาย2เลยครับเป้าหมาย2เป้าหมาย2นี่ก็ไปจับกลุ่มนายประเทืองซึ่งเป็นเครือข่ายโกตีเนี่ย อ่อนละมุนนะ ที่บ้านเลขที่ 18/2 นะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง พบสิ่งผิดกฎหมายมากมายเลย ซึ่งประกอบด้วยเอกสารโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเอกสารโรงเรียนนปชนะกันเลยเขาเชื่อมโยงไปกับกลุ่มแก๊งนปชด้วยนะ แล้วก็มี วิทยุสื่อสาร ไอคอม2เครื่องนะโทรศัพท์มือถือ2เครื่อง พร้อม memory เป้าหมายที่3ก็ไปจับกลุ่มนางปาริตา เรืองสุวรรณนะ ที่บ้านเล็ก ที่บ้านพักของนางปาริตานี่ก็อยู่บ้านเลขที่106/19นะหมู่บ้านชวนชื่นบุ๊กไซต์นะ ตำบล บางคูวัดจังหวัดปทุมธานีก็พบเอกสารต้องสงสัยมีเอกสารเกี่ยวกับ เป็นลายมือนะเกี่ยวกับการจะตั้งกองกำลังนะใบบันทึกรายการอาวุธ มีซีเพลงที่เข้าข่ายหมิ่นสถาบันเบื้องสูงเอกสารคำแถลงการของนักรบใส่ประชาธิปไตยบัตรประจำตัวนปช บัตรกลุ่มนปชมหาสารคามรูปถ่ายรวมทั้งกลุ่มนปชและเอกสารอื่นๆจำนวนมากนี่เนี่ยโอ้โหทีนี้ไปดูจุดที่4จุดที่4ก็ไปจับจ่าสิบเอกธนโชติวงจันทร์ชมพูหลังตรวจค้นพบเนี่ยก็มีที่บ้านเลขที่8หมู่6นะ เกาะตำบลกองนางอำเภอบ่อท่าจังหวัดหนองคายยึดโทรศัพท์มือถือ3เครื่อง เป้าหมายที่5ก็ไปจับกลุ่มนายสุริยศักดิ์ ชาพิทักษ์กุล ที่ มีความผิดฐานเกี่ยว กับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะแล้วก็ตามตรวจค้นนี่ก็มีคือทางเทคโนโลยีก็หมายถึงกรณี อินเทอร์เน็ตอะอินเทอร์เน็ตนะก็คือเป็นโครงข่ายนะเป็นโครงข่ายนะ แล้วก็มี ที่การไปจับนี่ก็คือจับได้ที่บ้านเลขที่21/1นะที่จังหวัดสุรินทร์ พบแผ่นซีดีกิจกรรมเสื้อแดงจำนวนหนึ่งแล้วก็แผ่นตาสัญลักษณ์นปช.จังหวัดสุรินทร์อาวุธปืนลูกโม่.38ขนาดลำกล้อง4นิ้ว1กระบอก ไม่มีกระสุนแล้วก็โทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุง1เครื่อง สมุดบัญชีกระเป๋าสตางค์พร้อมบัตรประชาชนและใบขับขี่โดยเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม และนำวัตถุพยานส่งตรวจสอบต่อไปนะก็เป้าหมายที่6นะ ก็จับกลุ่มตัวนายบุญส่ง โคจประดิษฐ์จากการตรวจค้นบ้านนายบุญส่งเนี่ยที่จังหวัดนครราชสีมานะพบอาวุธปืน ยาว1กระบอกพร้อมกระสุนอาวุธปืนพกสั้น1กระบอก พร้อมกระสุน แล้วก็มี พบ อาวุธควบปืนหลายรายการอาทิผู้ส่องสว่างกล้องสไนเปอร์ เอกสารและซีดีกิจกรรมกลุ่มนปช.ในบ้านพักจำนวนหนึ่งทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดและจะใช้เครื่องตรวจสอบโลหะเพื่อค้นหาอาวุธที่อาจซุกซ่อนฝังในดินฝังดิน ในฟาร์มของนายบุญส่งต่อไปนะทีนี้เป้าหมายที่7ก็มีการจับกุมนายวันชัยชนะ คุชชัยยันนะจากการตรวจค้นเนี่ยที่บ้านเลขที่119/116หมู่บ้านสวัสดิการศูนย์การทหารราบ หมู่ 9ตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบของนายวันชัยชนะก็เนี่ยมันก็ที่พูดมาเนี่ยนะ มีข้อสังเกตก็คือสิ่งที่พูดมาเนี่ยคือสิ่งที่โกติกล่าวในรายการที่โกติจัดหมดเลยว่าจะมีกองกำลังอยู่ที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้หัวหินก็มี คือมีที่ นครพนมก็มีมหาสารคามก็มีโคราชก็มีคือทุกจุดเลยนะ ก็พบ ไปตรวจครั้งนี้นะก็มีการพบ สิ่งเทียมอาวุธปืนบีบีกัน8กระบอกเมกะซีนบีบีกัน25ซองอาวุธปืนลูกซอง เบอร์12จำนวน1กระบอกอาวุธปืนพกสั้นยี่ห้อ ก๊อกขนาด9ม1กระบอก แล้วก็ซองปืน3ซองเครื่องกระสุนเบอร์12จำนวน29นัดเครื่องกระสุนปืนขนาด9มม26นัดเครื่องกระสุนปืนขนาด22จำนวน50นัดโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone 4S จำนวน1เครื่อง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung 1เครื่องแท็บเล็ต ยี่ห้อ Samsung 1เครื่องโน้ตบุ๊กยี่ห้อ HP จำนวน1เครื่องพร้อมคอมพิวเตอร์4เครื่อง air card 1อัน memory card 1อันฮาร์ดดิสก์บันทึกกล้องวงจรปิด3เครื่อง และผู้วัน ไปบอม5 อันนี่ไงสิ่งที่ฟันธงบอกไง ฟังรายการโกตี๋เนี่ยนะ อย่าคิดว่าเขาจับไม่ได้นะเขาจับได้เนี่ยนี่เขาตามจับจากรายการของโกตี๋ทั้งหมดเลยนะ สิ่งที่เขาตามจับวันนี้นะ มาจากรายการโกตี๋ทั้งหมดนะแล้วก็เอาถึงต้องเอาเนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยไปตรวจ แท็บเล็ตไปตรวจเนี่ยเพราะมันฟังรายการโกตี๋ทั้งหมดเลยนะฉะนั้นใครที่ฟังรายการโกตี๋เนี่ยนะ คือต้องลบทิ้งให้หมดเลยตอนนี้ต้องลบทิ้งให้หมดเลยนะว่าเป็นคุณโดนมีแล้วตอนนี้เขาตามจับจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันถ่ายทอดคือโกตี๋เนี่ยมันเหมือนเป็นคนล่อเป้าเลยนะเป็นตัวล่อเป้าให้คนเข้าไปติดคุกนะ ทีนี้เป้าหมายที่8นะเขาจับกุมตัวนายอุดมชัยนพสวัสดิ์ หรือนายแสนรักเนี่ยแหละ คือตรวจคนที่ซอยรังสิตนครนายก33ก็พบ พาหนะ3822กรุงเทพ จอดอยู่ที่พักโดยนายอุดมชัยอ้างว่าซื้อต่อมาจากนายธีรชัย อุดรวิเชียรพินในราคา 30,000 บาทจากการตรวจสอบพบว่าเป็นทะเบียนปลอมแล้วก็พบยาบ้า1 ถุง ซุกซ่อนอยู่ในเบาะด้านหลังคนขับโดยจะตรวจค้นรถจักรยานยนต์อีก2 คันที่เหลือต่อไป เป้าหมายที่9ตรวจค้นลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งภายในสุขาภิบาล 6 อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หลังต้องสงสัยว่าจะเป็นที่เก็บซ่อนอาวุธเครือข่ายนายโกตี๋คือวันนี้ทางการเขาเอาจริงแล้ว คือสิ่งที่ฟันธงพูดไว้ไม่มีผิดเลยนะคือมัน ไอ้พวกเนี่ยเวลาฟังเอ้ยมันก็มีอย่างเช่นนามแฝงว่าอาหลงอาหลีนะ คนธรรมดาอะไรหรือว่าที่ชอบโทรไปแล้วก็ไปด่าแล้วก็ไปหมิ่นรัชกาลที่10แบบอย่างรุนแรงไอ้นี่ก็จะโดนนะไอ้นี่ก็แสบ ไอ้นี่แสบมากเลยนะแล้วก็มีหลายคนนะที่บอกว่าโทร โฟนมาจากฝรั่งเศส โฟนมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยแล้วก็บริจาคตังค์นะแล้วก็หมิ่นเบื้องสูงนะแล้วก็มีผู้หญิงที่อยู่นนทบุรีที่เข้าไปฟัง แล้วก็หมิ่นรัชกาลที่10อันนี้ก็จะโดนหมดเลยนะคือเนี่ยเขามอนิเตอร์ทุกวันอ่ะก็ต้องคือก็จดไว้ หมิ่นไม่สิบหมิ่นรู้สึกผู้หญิงคนนี้ก็จะหมิ่นหลายครั้งแล้วหมิ่นครั้งหนึ่งก็ตีเอาจะฟันธงตีแค่คดีละ5 ปี หมิ่นไม่เกือบไม่ต่ำกว่า30 ครั้งแล้วมันจะโดนกี่ปีนะคือว่างงานไงไม่มีอะไรทำไอ้พวกนี้พวกว่างงาน นะก็เป็นบ้าเสื้อแดงบ้าทักษิณก็ แล้วเสร็จแล้วก็ลามมาถึงหมิ่นสถาบันนะครับนี่ก็ฟันธง confirm มาจากไทย On the Talk ครับ